เด็กหญิงคนหนึ่งอายุ 1 ขวบ 7 เดือน
ค่ะ
เป็นเด็กชาวเมียนมานะครับไปเกิดอุบัติเหตุระหว่างเล่นกองดิน แล้วพลัดตกลงไปในหลุมเจาะบ่อบาดาลกลางไร่มันสำปะหลัง ที่หมู่บ้านร่มเกล้าเจริญสุขตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระที่จังหวัดตากนะครับเจ้าหน้าที่ต้องประสานขอความช่วยเหลือทุกฝ่ายเลย เพื่อที่จะพาน้องขึ้นมาให้ได้นะครับเจ้าหน้าที่เขาพยายามระดมกำลังกันเรียกรถแบ็คโฮมาช่วยกันขุดดินลงไป
ค่ะ อืม
จนถึงเที่ยงคืนของเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางหัวหน้าป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากบอกว่ารถแบ็คโฮพยายามจะขุดดินลงไปในจุดที่ใกล้จะถึงตัวเด็กอยู่แล้ว อุปสรรคสำคัญก็คือพอขุดลึกๆลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันไปเจอหินก้อนใหญ่ก็ต้องไปประสานขอเครื่องเจาะหินเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่ง แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ต่อท่อสายอากาศไป และหาอุปกรณ์ในการตรวจวัดสัญญาณชีพ ซึ่งก็พบว่าเด็กเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แต่เรื่องนี้สอนใจพ่อแม่เลยนะครับว่าเด็กวัยขนาดเนี้ยคลาดสายตาไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว